อย่างถ้าเราเข้าไปต่างประเทศได้ไหมคะ
ก็ได้นะคะ
อ๋อเหรอ
อันนี้ยังไม่เคยลอง
หมายถึงว่าอย่างอย่างสมมติว่าเราไปเที่ยวไปอะไรเงี้ยเราก็พกติดตัวไปได้เลย
ก็สามารถนำไปได้ มันก็เป็นวัตถุที่ให้ประโยชน์มากมาย
ค่ะ อ๋อค่ะ เอ่อ สงสัยขึ้นมาส่วนหนึ่งที่บอกว่า ทุกส่วนเลยโทษนะคะถ้าอย่าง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 เราอยากให้เอ่อ ข้อมือแขนเราอะค่ะ ตัวจักแร้เราเนียนขึ้นหรืออะไรเงี้ยใช้ได้ไหมคะ
ก็สามารถใช้ได้ค่ะ
ค่ะ
แต่เราก็ต้องซื้อเจลที่เป็นตัวสารอาหารนะคะ
อ๋อค่ะ
ค่ะซื้อเจลที่เขาจะมีผลิตภัณฑ์ของเขาอยู่แล้ว
อืมก็คือก็คือสามารถที่จะ มันจะมีเจลทำตัวแล้วเราก็ใช้เครื่องนี้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ
ใช้คนละหัวกับ
ค่ะ
ใช้คนละหัวกับ หัวของทำหน้า
อ๋อค่ะ อย่าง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  อย่างที่ที่บอกเนี่ยค่ะ ที่บอกว่าเป็นตัวนี้มันจะช่วยเรื่องอะไรบ้างคะ
ก็ช่วยเรื่องผิวเปิดฝ้าค่ะทำให้มันผิวเนียนขึ้นใสขึ้นค่ะ
ค่ะ ค่ะ ผิวใสอย่างนี้ก็คือที่แบบผิวสุขภาพดี
ใช่ค่ะ
อ่ะแล้วถ้าเรากินพวกคอลลาเจนพวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนั้น
จะต่างกันไหมคะระหว่างการการการดูแลแบบแบบโดยใช้ประจุไฟฟ้าในร่างกาย
มัน
กับเราไปกินพวกสารอาหารที่เขาโปรโมทกันว่ากินแล้วผิวสวย
ที่สารอาหารมันก็มีผลดีแต่บางทีมันก็ไปส่งผลกับร่างกายเรามากเกินไปนะคะอันนี้ก็คือมันตัวส่วนตัวเราที่แนะนำกันก็คือมันจะช่วยดีท็อกซ์ผิวแต่บางทีมันไม่ได้
อ๋อ
สารอะไรเข้าไปเลย
ค่ะ ถ้าตัวนี้เมื่อกี้ยังบอกว่าตัวผิวส้มโทษนะคะอย่างคนคลอดลูกล่ะ ใช้ได้ไหมคะ
ก็ใช้ได้นะคะ
ค่ะ
ค่ะหน้าท้อง จากลายก็ใช้ได้
อย่าง
ช่วยได้
ผิวเอ่อบางคนที่แตกลายต้นขา
ค่ะ
น่องหน้าท้อง
ค่ะ
มันจะช่วยให้ลายพวกนั้นหายไปเลยไหมคะ
มันก็ไม่ถึงกับครั้งเดียวค่ะบางทีมันก็ จางไปเรื่อยๆเหมือนกับที่เราทำหน้าเนี่ยค่ะ
อ๋อ คือเราต้องคือเราต้องแบบดูแลและบำรุง
ใช่ค่ะ
ค่ะ อืมแล้วเส้นเลือดขอดอะคะช่วยได้ไหมคะ
เส้นเลือดขอดอันนี้ก็ยังไม่
ค่ะ
ยังไม่รู้เหมือนกัน
อืม เพราะว่าจริงๆมันก็เหมือนว่าเหมือนทำให้ตัวเอ่อเขาเรียกอะไรคะ เลือดไหลเวียนดีขึ้น
ใช่ค่ะ
ตัวที่ฉีดคืออะไรคะเนี่ย
ตัวนี้คือมิน้ำแร่ค่ะเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวตัวนี้สามารถฉีดได้ทุกที่ทุกเวลา
ค่ะ อืม อ๋อค่ะ
เหมือนเวลาเรารู้สึกร้อนหรือรู้สึกเหนื่อยเราก็สามารถฉีดได้จะทำให้เรารู้สึก
อ๋อค่ะ
ชุ่มชื้นตลอดเวลา
ค่ะ อืม เสร็จแล้วเหรอคะ
เดี๋ยวถ่ายรูปข้างหน้าค่ะ
อ๋อ แต่แต่หมายถึงว่าโดยปกติถ้าถ้าทำเองก็คือแค่นี้เอง
อ๋อไม่ค่ะถ้าทำเองเราสามารถทำทีเดียวทั้งหน้าได้เลย
อ่าฮะ อืม เพื่อนๆขาแตกต่างไหมคะ <laughs> กำลังมองอยู่เหมือนกัน อืม ระหว่างคือข้างเนี้ย เมื่อกี้เราเพิ่งทำไปแล้วนะคะ แล้วก็ ข้างเนี้ยเรายังไม่ได้ทำ รู้สึกตรงนี้ยังย้อยๆ มันอีเลียวขึ้นนะเพื่อนๆ เพื่อนๆดูใกล้ๆ ใต้ตาเราเป็นไงบ้างคะเพื่อนๆ ฝั่งเนี้ยทำละ ฝั่งนี้ยังไม่ทำ ค่ะ เหมือนหางตาข้างนี้ถูกยกขึ้นค่ะ มีถ่ายรูปดูด้วย ต้องยิ้มไหมคะ เขาถ่ายรูปไปเพื่อจะดูการเปรียบเทียบ เดี๋ยวเราก็มาดูผลอีกทีหนึ่งนะคะ ค่ะ ได้เลยค่ะ เพื่อนๆคะ เป็นไงคะ สำหรับแอนเองรู้สึกสบาย อืม ดูเรียวหน้าดิคะเพื่อนๆ ตรงเนี้ยยังนนๆบวมๆ อันนี้คือเรียวขึ้นไปแล้วอ่ะ
ทำอีกข้างหนึ่งเราก็ใช้เหมือนเดิมอะค่ะเริ่มต้นจาก
เอาเหรอคะ
วิธีเดิมเลย
ค่ะ
คือเจลสีขาว
ค่ะ ก็คือตัวเจลดีท็อกก่อน
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ถ้าทำทั้งหน้าคือมันจะใช้เวลาเร็วกว่าหน่อยคือเราไม่ต้องเสียเวลามาเช็ดค่ะ
อ๋อ
แต่ที่ทำครึ่งหน้าก็เพราะเราอยากให้เห็นความแตกต่าง
ค่ะ
ค่ะ
โทษนะคะแบบผู้หญิงบางคนก็จะมีเขาเรียกอะไรนะ <laughs> ตรงใต้ที่มันย้อยลงมาอย่างเงี้ย
ค่ะค่ะ
อย่างเรามันอย่างเงี้ย
ก็สามารถ
ช่วยได้ไหมคะ
ทำได้ค่ะใช้ตัวเครื่องใช้หัวที่ทำหน้าเนี่ยค่ะทำได้เลย
ค่ะ ก็คือไขมันสะสมก็จะถูกกว่าว่า
ใช่ค่ะก็เหมือนเหมือนทำหน้าเลยค่ะมันก็จะค่อยๆลดไป
อืม ค่ะ อืม เอาล่ะเพื่อนๆ ของเล่นนวัตกรรมใหม่อย่างเงี้ย สงสัยถ้าใครพลาดก็คงตกเทรนนะคะ เพราะอย่างที่เห็นรู้สึกเมื่อกี้ข้างนี้เราดูเรียวไปเลย เดี๋ยวเรามาดูอีกข้างหนึ่งแล้วกันนะคะ ก็เอาเป็นว่าขออนุญาตนอนหลับพักผ่อนให้สบายในการสปาหน้าครั้งนี้นะคะ ก็ขั้นตอนที่หนึ่งคือการดีท็อกซ์สิ่งสกปรก ตัวโดยการใช้เครื่องเขาเรียกอะไรนะคะ
กาวานิกสปาค่ะ
เครื่องโกนิกสปานะคะ เอ่อจะดีท็อกซ์ผู้ชายใช้ได้ไหมคะ
ใช้ได้ค่ะผู้ชายยิ่งมาทำกันเยอะ
อ้าว ตายแล้วเสร็จแล้วค่ะ เรามีคู่แข่งแล้วค่ะเพื่อนๆ
ค่ะ
พวกหนุ่มๆจะหน้าใสเราเราต้องไม่ยอมนะคะ เราต้องดูแลผิวหน้าสำหรับ เพื่อนๆคนที่สนใจยังไงก็ติดตามนะคะ แล้วก็เอาเป็นว่าเราดีท็อกซ์สปาผิวหน้าโดยการใช้ประจุกระแสไฟฟ้าในตัวเรานะคะ บวกกับตัว
สารดีท็อกนะคะของตัวผลิตภัณฑ์แล้วก็ต้องบอกเลยค่ะห้ามนำเครื่องนี้ไปใช้กับผลิตภัณฑ์ตัวอื่นนะคะ เขากำชับมาเลยค่ะเขาบอกอย่างนั้นค่ะเพราะว่าตัวเครื่องถูกออกแบบมาเฉพาะผลิตภัณฑ์ของสินค้าตัวนี้เท่านั้นยังไงก็ติดตามกันต่ออีกทีนะคะบ๊ายบายค่ะ